ที่ฟาร์มแก่นขวัญใช้รางน้ำ คือทำมาจากท่อ พี วี ซี นะคะ อันนี้ใช้สามนิ้วนะคะ แล้วก็ตัดผ่าเกือบครึ่งนะคะ มันก็จะใหญ่ น้องไก่เขาก็จะทานได้สบายนะคะ ทานเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลย และเราก็มีท่อระบายน้ำทิ้งด้วยนะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปนะคะ เราใช้วาล์วนะคะ แบบนี้นะคะ เปิดปิดเทน้ำทิ้งนะคะ อันนี้คือท่อที่เราต่อยื่นออกไปนะคะ มันจะได้ไม่แฉะใกล้ราวเขานะคะ นี่ค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ สไตล์แก่นขวัญฟาร์มนะคะ ท่านใดอยากทำแบบนี้ก็เชิญได้เลยนะคะ เรามาแบ่งปันความรู้กันค่ะ